นายพลคนอื่นๆของกองทัพเทียนมา และเมืองตองกูคงรับรู้ได้ว่าผู้บัญชาการของตัวเองได้ตายไปแล้ว จึงได้เริ่มส่งสัญญาณให้เริ่มถอยทัพกลับไปทีละคน ทั้งสองกองทัพ เริ่มที่แตกตื่นและเริ่มหนีออกมา ไล่พวกมันออกไปจากเมืองนี้ฆ่าพวกมันซะ ฆ่าพวกมันให้หมด จอมยุทธระดับสูงและผู้ทรงอำนาจหลายคนตายในระหว่างการต่อสู้รบ ซึ่งมันเหนือความคาดหมายของทุกคนจึงทำให้ทั้งสองกองทัพต้องล่าถอยออกไป พวกจอมยุทธระดับกลางและระดับสูงของฝั่งศัตรูก็ถูกจัดการด้วยฝีมือของจอมยุทธระดับสูงของฝ่ายเรา ส่วนพวกศัตรูระดับล่างที่กำลังหนีอยู่ก็ถูกพวกเราจัดการไปหลายคน ในส่วนของเมืองเทียนมาหวีชวนที่ทำการป้องกันประตูทางทิศใต้นั้นกำลังต่อสู้กับ ผู้นำของเมืองเทียนมาน เพราะเสียผู้นำไปทั้ง3คนกลิ่นไอความโกรธแค้นจึงได้แพร่กระจายไปทั่ว การไล่ล่ากินเวลาไปหลายชั่วโมง โถ่เว้ย ทำไมผู้นำของ เรากับระดับสูงคนอื่นๆถึงได้ จอมยุทธแรงระดับ9ทุกคนตายกันหมดเลย <laughs> เคลียร์สนามรบแล้วรีบกลับไปที่เมือง แผลของรุ่นพี่ออกไปไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ปรารถนาที่จะช่วยเหลือและได้รับความช่วยเหลือ สิ่งที่ปรมาจารย์ของพวกเราเสียไปก็คือการที่ไม่สามารถทำให้ถ้ำนี้กลับมาสงบสุขได้ เราทุกคนต้องให้กำลังใจกับห้ามยอมแพ้เด็ดขาด
เขามักจะบอกให้ฉันมองข้ามและปล่อยวาง แต่เขาเองก็กลับทำแบบนั้น ให้ตายสิ ร่างสีทองน่ะแข็งแกร่งที่สุดก็จริง แล้วไหนพวกแรงระดับ9กับแหลดอีก
นั่นมันไม่เหมือนกับเวลาที่เรากำลังจะตายนะ วิชานั่นน่ะแม้แต่กระดูกก็ไม่เหลือเลยนะ ครั้งนี้พวกเราสามารถจัดการศัตรูแรงระดับสูงได้7คน ถึงดองกูจะล่าถอยไปแล้ว แต่ทางเทียนหมาคงยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จะเพิ่งถอดใจสงครามนั้น มันยังไม่จบหรอกนะ หลังจากที่ป้องกันการโจมตีจากทั้งสองเมืองได้ จอมยุทธแรงระดับ3ของม่อโหวก็ได้รับคำสั่งให้อพยพออกจากถ้ำ ปกติก่อนสงครามจะต้องมีนักเรียนจอมยุทธระดับ3ราวๆ40คนช่วยสนับสนุน และตอนนี้มีแค่15คนที่ต้องกลับไปที่โรงเรียน อาจารย์ถังยังบอกอีกว่าพวกเราจะไม่ได้กลับมาที่ถ้ำนี้อีกในเดือนนี้ ขอโทษนะครับ คุณลุง ที่น่ากลัวกลัวคนนั้นไปไหนแล้วล่ะครับ เขาถูกเรียกไปหน่วยสนับสนุนนะ เจ้าบ้านั่นเอาแต่คิดจะไล่จับสาวในถ้ำตอนนี้คงจะ สมใจแล้วละมั้งยังไม่ตายสินะ ฝานปิงไหมฉันบอกแล้วยังไงหมอนี่ก็ต้องกลับมา ฝานปิงนายบาดเจ็บหนักเลยนี่ ไม่เป็นไรแค่แผลถลอกนะ สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างแรงระดับ7ทุกคนตายในสงครามหมดครับรวมถึงท่านปรมาจารย์ด้วยแม้แต่ศพเองก็หาไม่เจอ อาจารย์หวอเจียนปิง อาจารย์หวีหลาน กับอาจารย์เจ้าหวีหลานเองก็ตายแล้วเหมือนกัน ร่างของพวกเขายังอยู่ในถ้ำ แต่พวกเรานำร่างกลับ มาไม่ได้ ผู้อำนวยการของโม่โว เฉิน ชินหวาแรงระดับ6ขั้นแรก ท่านปรมาจารย์ตายแล้ว เขาไม่ใช่ว่าอยู่แรงระดับ8หรอกหรือ60 ปี เขาดูแลโม่โวแห่งนี้มาตั้ง60 ปี ก็มาจากกันไปทั้งๆแบบนี้ ประตูที่ถูกเปิดออกเมื่อปีที่แล้ว และปีนี้ ดอกไม้ในโลกของเรามักจะเติมเต็มให้กันและกันเสมอ ฉันไม่รู้ว่าภายภาคหน้ามนุษยชาติจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร แต่เชื่อว่าดอกไม้จะยังคงผลิบานอยู่ในใจเราตลอดไป อย่างกับความฝันก็มาถึงเมื่อคืนก็สลบไปเลย แถมน้ำก็ยังไม่ได้อาบอีก เหนียวตัวชะมัด อรุณสวัสดิ์ครับท่านประธาน สวัสดีค่ะท่านประธาน สวัสดีครับ คนอื่นๆในชมรมยังแข็งแกร่งไม่พออีกอย่าง พวกเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องถ้ำ พวกเขารู้แค่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ไม่หลายคน ออกไปทำภารกิจ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าครั้งนี้พวกปรมาจารย์กับคนเก่งๆอีกหลายคนถูกฆ่าตายภายในวันเดียว เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความตื่นตระหนกของผู้คน ทางกองทัพเลยเลือกที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลนี้แก่คนบนโลก ยกเว้น ถ้าทำให้เรื่องถ้ำนั้นกลายเป็นเรื่องสาธารณะ เท่านี้คนก็รู้ว่า ทำไมคนถึงตายกันเยอะในสงคราม ถึงยังไงสิ่งที่เหลืออยู่ในตอนนั้นก็คงจะเพียงชื่อที่ไม่คุ้นเคย หรือ ยังจะมีอย่างอื่นอีกเหรอ อย่างกับคนที่ยังไม่ตื่นจากโลกแห่งความฝันเลยฮะ สู้กันหนึ่งต่อหนึ่ง ทุกคนลงไปที่ถ้ำกันหมด แต่กลับไม่ให้ครูลงไปด้วย เขาคงกลัวว่าครูจะตายละมั้ง แถมตาแก่นั่นยังเลือกที่จะตายเอง แต่กลับยังเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นอีก ดูท่าคงจะกังวลเอามากๆเลยล่ะนะ อีกอย่างเขายังเคยบอกให้ครูเลื่อนขั้นขึ้นเป็นปรมาจารย์ ถ้าครูทำได้ป่านนี้คงเป็นไปนานๆแล้วล่ะ ฮึบ และเธอจะยังยืนอยู่ทำไม หรือเธอเองก็ ดูถูกครูอยู่งั้นเหรอ เปล่าครับ ไม่ใช่แบบนั้น เพราะที่นี่มันไม่มีเก้าอี้ นี่อาจารย์ไม่ได้เมาใช่ไหมครับ เมื่อ60 ปีก่อนเพิ่งจะมีการสร้างโม่โหขึ้นมา ตอนนั้นที่นี่ยังไม่มีอะไรเลย อาจารย์ของผอ.คืออาจารย์คนแรกที่อยู่แรงระดับ5 และเขาจบชีวิตที่ถ้ำเมื่อไม่กี่ปี ในตอนนั้นมีคนที่แข็งแกร่งเพียงไม่กี่คน และไม่มีใครอยากที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่นั้น เป็นเพราะ โรงเรียนที่เพิ่งสร้างได้ไม่นาน ผอ.ของเราเป็นนักเรียนคนแรกของโม่โวเขาเป็นคนมีพรสวรรค์ทันทีที่เขาอยู่แรงอันดับ4 เขาก็ขอมาสมัครตำแหน่งผอ.ทันที ตอนนั้นเขาอายุ25 และคนอื่นๆในตอนนั้น ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเขา ผมจะทำให้นักเรียนโม่โหทุกคนกลายเป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่งให้ได้ เพื่อที่จะสามารถไปต่อกรกับพวกคนในถ้ำให้ได้ครับ ตอนนี้เธอก็รู้แล้วใช่ไหมว่าพวกคนในถ้ำแข็งแกร่งขนาดไหน รู้แล้วใช่ไหมว่าความฝันของผอ.เรามัน น่าขันขนาดไหน แต่เขากลับเอาจริงเอาจังกับโม่โหในเรื่องศิลปะการต่อสู้อย่างมากมาตลอด10 ปี อาจารย์ทั้ง10 คนที่นี่มี8 คนที่เป็นศิษย์ของเขา งั้นอาจารย์เองก็ครูด้วย ความแข็งแกร่งความสามารถของอาจารย์ของโม่โหนั้นสูงกว่าผู้นำหลายคนในประเทศนี้ แต่จำนวนผู้แข็งแกร่งในโม่โหถือว่ายังน้อยกว่ามาก แหล่งทรัพยากร อาจารย์ ผู้นำท้องถิ่น ทำไมถึงถูกเลือกที่ จะอยู่นั่นล่ะ อาจารย์คือผู้ที่จะคอยชี้แนะทุกคน ในฐานะที่เป็นอาจารย์ นี่ถือเป็นเกียรติอย่างมากเลยละผอ.เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง เขาเคยปลูกฝังเรื่องการเป็นผู้นำอยู่ทุกวัน ในตอนนั้นทุกคนเพิ่งจะอายุเพียง20ต้นๆ ที่กำลังเลือดเดือด ซึ่งจะมีใครทนกับการพูดก่อครูแบบนั้นทุกวันกัน ตอนครูจบครูไม่ได้อยากจะอยู่ที่นี่ต่อ แต่ผอ.เข้าไปหาพ่อแม่ครูที่บ้าน เพื่อที่เสนอว่าการมาเป็นอาจารย์ที่โมโหนั้นเงินเดือนค่อนข้างสูงมาก ก่อนจะกลับออกไปมีการขู่ครูอีกนะว่าถ้าครูออกจากโรงเรียนนี้เขาจะหักขาครูทิ้งซะ สุดท้ายแล้วครูก็เหมือนกึ่งถูกบังคับกึ่งสมัครใจมาที่นี่เลยละ หลายปีที่ผ่านมาเขาได้ใช้วิธีต่างๆยกระดับการเรียนการสอนของโม่โหให้สูงขึ้น เพื่อให้เด็กๆทุกคนมีศักยภาพที่สูงขึ้น ซึ่งนำมาสู่ความยุค ที่เจริญอย่างขีดสุดของโม่โหในฐานะของจอมยุทธสุดยอดสองโรงเรียนจอมยุทธส่วนตัวเขาน่ะ กลับมาจากการต่อสู้รบหลายต่อหลายครั้งแล้ว เพราะกับบาดแผลสาหัสมากมาย พวกปรมาจารย์ระดับสูงๆเองก็ถูกกวาดล้างไปจนหมด ที่จริงแล้วครูรู้มาว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว ว่าผลลัพธ์มันจะกลายเป็นแบบนี้ เมื่อแรงระดับสูงและผู้ทรงคุณวุฒิ หลายคนเริ่มรู้สึกตัวได้ว่าตนสามารถปล่อยวางได้แล้ว พวกเขาจะลงไปที่ถ้ำและเลือกที่จะไม่หวนกลับคืนมาอีก ครูได้ยินมาว่าก่อนที่ถ้ำหนานเจียนจะถูกเปิดออก เขาได้ลงไปต่อสู้กับพวกระดับสูงคนอื่นๆก่อนที่จะมาที่นี่ ตอนแรกครูคิดว่าครูน่าจะรอได้อีกหน่อย แต่ไม่คิดเลยทั้งสองเมืองจะรวมตัวกันเข้าโจมตีเป็นสาเหตุที่ให้ตาแก่นั่นต้องตายไป ถ้าเป็นอวดเก่งไปได้ว่าแค่โรงเรียนเดียวก็สามารถทำลายถ้ำนั้นได้ แต่กลับทำลายสักเมืองไม่ได้เลยด้วยซ้ำ อยู่มานานถึง60 ปี แต่ก็มีแค่แรงระดับ8 พวกเราเองก็เสียดายที่ไม่สามารถช่วยเติมเต็มความปรารถนาได้ ครูอยู่กับตาแก่นั่นมาเกือบ40 ปีไม่คิดเลยว่า มันน่าอายจะตายที่ต้องมาเล่าให้เด็กอย่างเธอฟัง ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเชียวนะ ไม่งั้นครูจะสับเธอเป็นชิ้นๆ ไม่เหมือนกับมีบางอย่างร่างกายพลังปราณเองก็ถูกรวบรวมเอาไว้จนหมด รวมถึงศรสีเลือดที่ใช้ตัดคอศัตรูเองก็ด้วย แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สมบูรณ์ ไปที่ห้องยุทธศาสตร์ แล้วก็ไปเอาตัวสำเนาของวิชากำปั้นแห่งคิงคองมาฝึกแล้วก็ศิลปะมวยไทยแขนงอื่นๆด้วย ฝึกซะ แล้วเธอจะขึ้นไปอยู่แรงระดับ3ขั้นสูงได้เอง แล้วก็ใช้ช่วงปิดเทอมหน้าร้อน ไปเรียนรู้วิชาการต่อสู้อื่นๆจากทั่วมุมโลกซะ เรียนรู้วิชาการต่อสู้จากทั่วมุมโลกเหรอครับ ถ้าจอมยุทธต้องการจะเพิ่มระดับความสามารถของตัวเองให้สูงขึ้นจะเป็นต้องสร้างโมเมนตัมของร่างกายให้สูงขึ้นรวมถึงทำให้พลังปราณและจิต วิญญาณรวมกันเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือต้องฝึกฝนเท่านั้น ใช่แล้วล่ะ ถ้าจอมยุทธต้องการจะเพิ่มระดับความสามารถของตัวเองให้สูงขึ้นจำเป็นต้องสร้างโมเมนตัมของร่างกายให้สูงขึ้นรวมถึงทำให้พลังปราณและจิตวิญญาณรวมกันเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือต้องฝึกเท่านั้น ครูรู้ว่าตอนที่อยู่ในถ้ำเธอสามารถเอาชนะแรงระดับ4มาได้ แต่จอมยุทธถ้ำแรงระดับ4จะเอามาเทียบกับจอมยุทธระดับ4แบบเราๆไม่ได้หรอกนะ นั่นก็เพราะแรงกดดันมันต่างกันยังไงล่ะ จอมยุทธแรงระดับกลางฝ่ายเราต่างก็ถูกพวกนั้นฆ่าตาย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนในระดับเดียวกันหรือสูงกว่านั้น และพวกมนุษย์ถ้ำแรงระดับ4ส่วนใหญ่ เองใช้หินเวทในการเพิ่มพลังให้ตัวเอง ต่อให้ฆ่าพวกมันกี่สิบคน ก็ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นไม่ได้หรอกนะ เพราะงั้นเธอต้องไปสู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเธอ ฝึกให้หนักเข้าไว้ แล้วเธอจะสามารถข้ามผ่านมัน และกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับเดียวกันได้ เพราะแบบนั้นพี่หวังเลยถูกทางเหนือเรียกตัวไปสินะ ใช่แล้วล่ะ อีกอย่างการที่เขาเลือกที่จะไปทางเหนือส่วนหนึ่งก็เพื่อท้าทายตัวเองและยังเกี่ยวข้องกับการแข่งขันการแลกเปลี่ยนการต่อสู้ด้วยแล้ว เขาเองก็มีความปรารถนาที่จะยึดอำนาจของนานวอด้วยจุดประสงค์ของเขานะไม่ใช่จุดประสงค์ที่บริสุทธิ์หรอกนะ คู่ต่อสู้ของเขาน่ะอ่อนแอกว่าเขามาก อันที่จริงเขาล้มเหลวในเรื่องศักยภาพของร่างกายในด้านความคงกระพันทำให้เขายังไม่ไปถึงจุดสูงสุดสักที ส่วนเธอน่ะแค่ลองไปท้าพวก10อันดับของแรงระดับ3และถ้าเอาชนะพวกเขาได้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ ฝ่ายเราเองก็สูญเสียกันเยอะ ไหนจะนักเรียนที่กำลังจะเรียนจบอีก ผอ.หวังกับคนอื่นๆเองก็อยู่ในถ้ำถึงอย่างไรตอนนี้ทุกๆคนต่างก็สู้อยู่กับพวกมนุษย์ถ้ำอยู่ก็เลยไม่สามารถพูดได้ว่าใครถูกหรือผิด เข้าใจที่เขาพูดใช่ไหมความแตกต่างของทุกคน ทุกคนต่างก็เห็นแก่ตัวกันอยู่แล้วล่ะครับ ผมเองก็อยากจะสู้เพื่อมวลมนุษย์ แต่ว่าผมเองก็อยากจะดูแลครอบครัวของผมด้วย ยอมยกสมบัติของตัวเองให้ญาติหรือว่าเพื่อน เพื่อหวังว่าครอบครัวตัวเองจะปลอดภัย นี่เป็นสัจธรรม นี่เป็นสัจธรรมของมนุษย์ อยู่ฉลาดเหมือนนี่ อ๋อ อีกอย่างนะ ห้ามใช้พลังปราณในการต่อสู้ ถือว่าเป็นการฝึกความแข็งแกร่งของตัวเองและคิดว่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ระดับเดียวกันกับเธอได้จริงๆใช่ไหม ก็ดูไม่มั่นใจเลยนะ คิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระหรือไง นี่แม้แต่ตัวเธอเองก็ยังไม่เชื่อเลยใช่ไหม ว่าตัวเธอสามารถทำตัวเองมีร่างกายที่คงกระพันได้ เวลาที่อยู่ในชั้น ปรมาจารย์และทุกคนจะมีพลังปราณและเลือดไม่จำกัด และมีความสามารถในการควบคุมพลังอีกด้วย อย่างผู้บัญชาการหลี่เขาสามารถฆ่าศัตรูแรงอันดับ 9 ได้ ต่อให้จะอยู่ในสถานการณ์1 ต่อ 3 ก็ตาม และแรงอันดับ 8 ที่มีความสามารถควบคุมพลังที่แข็งแกร่งได้ ก็สามารถเอาชนะแรงอันดับ 9 ได้ด้วย ตัวคนเดียวรวมถึงสามารถตอบโต้ได้ด้วยเหมือนกัน เจ้าหนู ถ้าเธอไม่อยากเป็นแรงอันดับ 9 ที่ถูกแรงอันดับ 8 ฆ่าตายก็ฟังซะ ถ้ามองในระยะยาว การเอาแต่พึ่งพลังปราณมากไปมันก็ใช่ว่าจะดีกับตัวเธอ สิ่งที่เขาพูดมามันก็ถูกแล้วนะ ขอบคุณที่ให้คำแนะนำครับอาจารย์ ในอนาคตเราจะไม่ยอมโดยคนอื่นมาจัดการได้ง่ายหรอกนะ จะว่าไปอาจารย์ครับ ไอ้คำว่ายากาคูการิสรุปแล้วมันคืออะไรเหรอครับ เวลาที่ผมพูดคำนี้ทีไร ผมรู้สึกว่าปฏิกิริยาของพวกศัตรูมันแปลกๆ ไม่ต้องไปสนใจความหมายนั่นหรอก ใช้ไปเหอะ เอาละไปได้แล้ว คุณมีเรื่องต้องทำมีงานงั้นเหรอครับอ๋อก็ไม่มีทั้งปรมาจารย์แถมอาจารย์ของโรงเรียนแล้วมากกว่าครึ่งก็ไม่ได้มีอยู่ที่นี่ ไม่ให้ยุ่งได้ไงล่ะ หรือว่าเธอไม่ยุ่งกันล่ะ ออกไปได้แล้ว กำปั้นแห่งเกงคองเป็นวิธีที่ใช้ระเบิดพลังออกมาได้เพียงครั้งเดียว ซึ่งเป็นวิชาสืบทอดจากศาสนาพุทธเมื่อหลายพันปีก่อน มุ่งความสนใจไปที่ร่างกายวาจาและจิตใจความดุดันและความเด็ดเดี่ยว ดาบกระสุนเลือดไม่ใช่ใช้พลังปราณมากนัก แต่เป็นการฟันแบบต่อเนื่อง และสุดท้ายก็จะระเบิดออกมาเทคนิคนี้ค่อนข้างยาก ซึ่งจะทำให้เชี่ยวชาญเลย แต่กำปั้นแห่งคิงคองนั้นจะแตกต่างออกไป วิธีการน่ะไม่ค่อยเยอะมากนัก จดจ่อเข้าไปที่พลัง ไอ้ความคงกระพันนั้นต่อให้มันจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามชายคนนี้ก็จะทำลายมันด้วยหมัดเดียวให้ได้ ย่า นี่มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย ถึงยังไงมันก็เป็นศาสตร์การต่อสู้แหละนะ ตัวเรามีประสบการณ์น้อยเกินไป ตอนนี้มูลค่าทรัพย์ตอนนี้มีอยู่ 20 ล้านเท่านั้น 1 กรกฎาคมวันปิดเทอมฤดูร้อน การจัดอันดับของมหาวิทยาลัยจอมยุทธได้มีการเปลี่ยนแปลง อันดับ1หลินอี้อี้ อันดับ2ชินเฟินชิง อันดับ3ฝานปิง และข่าวบนอินเทอร์เน็ตก็ทำให้เกิดเรื่อง ยุ่งยากอีกจนได้ ก่อนอื่นก็เริ่มเอาความคิดของพวกลัทธิจอมยุทธออกมาก่อน เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเริ่มมีจุดสนใจที่จะออกมาพูดว่ายุคนี้เริ่มจะ ไม่สงบสุขแล้ว ประเทศของเราเริ่มที่จะค่อยๆควบคุมความคิดของประชาชน การเป็นจอมยุทธหมายความว่าต้องไปสู้กับคนอื่นๆ ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว พัฒนาการของฝานปิงเองก็เร็วมาก ตอนนี้เจอเขาครั้งแรกเขาไม่ได้จอมยุทธ ด้วยซ้ำ ใช่แล้วล่ะ ครั้งแรกที่เจอเขาหมอนั่นมันเอาแต่กินยาเพิ่มพลังอยู่เลย เพราะหวังปิง นั่นนะทำให้ฉันจำเขาได้ และไม่คิดเลยนะว่าเขาจะกลายมาเป็นจอมยุทธแรงอันดับ3ได้ในปีนี้ ถ้าเป็นงี้ต่อไปเรื่อยๆ มีหวังฉันถูกตามทันแน่นอน งั้นเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายใช่ไหม ก็ไม่แน่หรอกนะ โลกนี้มันกว้างใหญ่จะตาย ไม่ได้ เทศบาลเมืองหยางเฉิน ทุกคนมีเรื่องจะมาแจ้ง นี่คือรองผู้อำนวยการฝาน ซึ่งย้ายมาจากกระทรวงการศึกษา ทักทายกันหน่อยสิทุกคน สวัสดีครับรองผู้อำนวยการฝาน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมฝาน มินหลง วันที่2 กรกฎาคมได้มีคำสั่งให้เปิดอุโมงค์ที่เชื่อมต่อกับถ้ำ เพื่อทำการเคลื่อนย้ายศพของผู้ที่เสียชีวิตในถ้ำออกมา วันที่3สิ้นสุด ความแข็งแกร่งของมนุษย์ล้วนมีจุดจบที่ไม่สวยงาม การที่จะสู้กล้าที่จะตาย และไม่เกรงกลัว จะสู้จนตัวตาย มนุษย์ไม่ได้มีชีวิตที่ยืนยาว ดังนั้นจงอย่าถือว่าตัวเองเป็นแข็งแกร่ง และจะทำร้ายผู้ที่อ่อนแอกว่า และอย่าได้หลงระเริงในอำนาจ ใครกันล่ะที่จะเป็นวีรบุรุษ ในสงครามครั้งถัดไป แน่นอนว่าย่อมเป็นลูกหลานในรุ่นนี้ ทั้งหมดทำความเคารพ ผมเสียใจด้วยครับ ไปไม่ได้ เอาชีวิตหลานสาวฉันคืนมานะ ฉากที่เห็นตรงหน้า มันทำให้เราหันกลับมามองตัวเอง เราเองก็ไม่อยากให้ครอบครัวต้องมารับเถ้ากระดูกแบบนี้เหมือนกัน ไม่อยากให้พวกเขาต้องมาเสียใจร้องไห้กับความ เสียสละของเราเอง เมื่อก่อนเรามักจะรู้สึกตัวว่าตัวเองไร้พลัง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ต้องแข็งแกร่งกว่านี้ แข็งแกร่งขึ้นจนไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ เจ้าพี่บ้ายังมีหน้าโผล่หน้ามาอีกเหรอ มานี่หน่อย มาให้หยิกแก้มเดี๋ยวนี้เลย เมื่อกี้ยังสนุกไม่พอเลยนะ ไม่เอา หนูโกรธ หนูโทรไปหาตั้งหลายสาย แต่กลับบอกว่าไม่มีสัญญาณเลย เฮ้ย นี่กล้าปฏิเสธพี่งั้นเหรอ พี่ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว พี่คะ ถึงจะได้รับบาดเจ็บก็สามารถรักษาให้หายได้ไว แต่รอยแผลเหมือนจะไม่ได้หายไปในทันทีสินะ เจ้าลูกบ้า พ่อลูกพยายามปิดแม่เอาไว้ นี่เขาคิดจริงๆเหรอว่าแม่จะไม่รู้เรื่องนะ ตอนที่ออกไปข้างนอก ทุกคนก็อาจจะพูดว่ามีเด็กคนหนึ่งต่อสู้เก่งมาก เด็กคนนั้นอยู่แรงระดับ3แต่สามารถเอาชนะแรงระดับ6ได้ มีคนเก่งตั้งเยอะแยะ ทำไมไม่ให้หัวหน้าถังไปสู้แทนซะเองล่ะ ลูกเพิ่งจะอายุแค่นี้เอง แต่สิ่งที่ลูกทำได้ นั้น ถ้าลูกเป็นอะไรไป ขึ้นมาพวกเราจะทำยังไงล่ะ อะไรกันล่ะเนี่ย เป็นจอมยุทธนี่นะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่พี่จะต้องเจ็บตัว เพราะงั้นอย่าซึมแบบนี้สิ ดูเหมือนแม่จะคิดว่ามันเป็นการต่อสู้ทั่วไปสินะ แต่คนทั่วไปอาจจะไม่เคยมีโอกาสได้เห็น จอมยุทธแรงระดับ3ต่อสู้มาก่อนแล้วนะ แม่ครับ ผมไม่เป็นไร แผลแค่นี้ เองเดี๋ยวก็หายแล้วครับ อีกอย่างหัวหน้าทางเองก็อยู่แรงระดับ1แต่ตอนนี้ผมอยู่แรงระดับ3แล้วนะครับ จะเหมือนกันได้ยังไง บางทีอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ผมอาจจะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีของหนานเจียงก็ได้นะครับ รัฐมนตรีของหนานเจียงอะไรกันล่ะ นั่นน่ะไม่ใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายๆในวันเดียวหรอกนะ แม่ไม่อยากเห็นลูกไปสู้กับพวกแรงระดับ6อีกแล้ว เข้าใจแล้วครับ ผมสัญญาว่าจะไม่สู้กับแรง6อีกก็ได้ครับ ครั้งนั้นมันเป็นอุบัติเหตุนะครับ ว่าแต่แม่ครับ ผมไม่ได้กลับมาบ้านตั้งนาน แม่จะไม่ทำอะไรอร่อยๆให้ผมกินหน่อยเหรอ แม้แต่ระดับ3ก็ด้วย อยากกินอะไรก็บอกมา เกี๊ยวน้ำผมอยากกินเกี๊ยวน้ำที่ขายข้างนอกนั่นไม่อร่อยเลย ฮ่าฮ่าได้เลย ครั้งนี้นายมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปทางเหนือเพื่อที่จะไปท้าแข่ง จากสถานการณ์ตอนนี้พวกเราต้องรีบหน่อยต้องแข็งแกร่งขึ้นให้มากกว่านี้ จากการตรวจจับคลื่นพลังงาน เห็นว่ามีกำหนดแล้ว ว่าจะเปิดเส้นทางเข้าไปในถ้ำใหม่ภายในครึ่งปีนี้ที่หนานเจียงนะ การเปิดเส้นทาง ถ้ำครั้งแรกนะอันตรายมากแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นายเคยไปที่ถ้ำอยู่ในม่อโหวแล้ว แต่นายยังไม่เคยเห็นสัตว์ หรือว่าพืชสามารถเอามาใช้เป็นอาวุธใหม่ในการฆ่าได้ใช่ไหมล่ะ ถึงจะเคยเห็นแต่ว่าเจ้าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราจะฆ่าได้เลย ถ้าถ้ำเก่านั่นถูกเปิดมาเป็น40 ปีแล้ว แล้วถ้าเกิดนายอยากได้ทรัพยากรแล้วก็นายจะต้องเข้าไปส่วนลึกของถ้ำไม่เคยมีใครเข้าไป ถ้ำเข้าใหม่นี่จะต่างออกไปเพราะจะมีทรัพยากรอยู่เต็มไปหมด รวมถึงพวกจอมยุทธแรงระดับสูงสูงด้วย แล้วนายเลือกคู่ต่อสู้ได้หรือยัง ครับ ที่แรกที่จะไปก็คือโรงเรียนทหารในหยางเหมินนะ นายจะไปที่โรงเรียนหรือว่าที่มหาวิทยาลัย จอมยุทธด้วยตัวเองก็ได้ แต่ทางที่ดีนะ จะให้อาจารย์สอนของนายตามไปด้วย น่าจะดีกว่านะ ถึงจะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมก็เถอะแต่ก็ไม่เป็นอันตรายหรอก พวกเขาอาจจะรู้สึกละอายใจเพราะกลัวว่าจะถูกรังแกเอาได้ แต่ก็ยังมีพวกหัวรุนแรงอยู่บ้างที่อาจจะอยากได้ชีวิตนาย เพราะงั้นระวังตัวไว้หน่อยก็ได้ งั้นเหรอครับ อาจารย์เหรอ แต่พวกอาจารย์คนอื่นยังอยู่ในถ้ำกันอยู่เลย ดูเหมือนว่าจะต้องเป็นอาจารย์หลี่แทนแล้วละมั้ง ที่จริงแล้ว มีอีกเรื่องที่เรียกนายมาในวันนี้ ก่อนจะออกเดินทางอยากจะลองฝึกกับคนอื่นหน่อยไหมก็ไม่เป็นไรหรอกครับ พี่หวังยังมีเวลาอีกเยอะครับ งานของพี่หวังก็ยังอยู่ที่โม่โหวใช่ไหมล่ะครับ แต่ยังได้เครดิตตั้งเยอะ ผมเองก็อยากได้มั่งเหมือนกัน โอ้ดูเหมือนนายจะมั่นใจมากเลยนะว่าจะเอาชนะฉันได้ ในฐานะจอมยุทธการมั่นใจในตัวเองถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับจอมยุทธ พี่หวังเองก็อย่ามามัวแต่เล่นนะครับ ระวังผมแซงหน้าไปก่อน นายเป็นคนแรกเลยนะที่พูดแบบนี้ขนาดเพื่อนรุ่นเดียวกันยังแทบจะเอาชนะฉันไม่ได้เลยนะ คนอื่นๆเอง ถูกผมทิ้งห่างไปทีละนิด เส้นทางจอมยุทธผมยังต้องแข็งแกร่งให้ได้ อย่างพี่หวังที่เป็นเหมือนต้นแบบของผม สุดยอดไปเลยนี่แค่ปีเดียวแต่ก็มาถึงแรงระดับ3แล้ว ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะนะ ถ้านายคิดว่าฉันเป็นเป้าหมายงั้นฉันก็จะตั้งตารอก็แล้วกัน แหมพี่หวังก็พูดแบบนี้ไปผมก็ไม่ได้ดีใจหรอกนะครับ ไม่มีอะไรหรอกงั้นไปก่อนนะ เอ๊ะจะไปแล้วเหรอ พี่หวังครับตอนนี้ไขกระดูกผมเหมือนประหลอดแล้วนะครับกลางโรงเรียนทหารทั้ง3แห่งในประเทศจีน โรงเรียนทหารหยางเหมินนั่นจัดอยู่ระดับที่3ถึงจะไม่ได้เป็นที่รู้จักทั่วโลก โดยความแข็งแกร่งนั้นจะได้ว่าเทียบกับอีก2โรงเรียนที่เหลือ นอกจากจะมีรายชื่อโรงเรียนจอมยุทธ3อันดับก่อนหน้าแล้วยังมีรายชื่อแรงอันดับประเทศอีกด้วย รายชื่อ10อันดับถึง20ระดับความแข็งแกร่งจะพอๆกัน แต่ก่อนและหลังจะจัดอยู่อันดับ ไม่ได้หมายความว่าคนพวกนี้จะไม่เคยต่อสู้กัน จุดประสงค์หลักที่มาที่นี่ก็เพื่อจะอัพระดับขึ้นไปอยู่แรงระดับ3สูงสุด และสะสมโมเมนตัมร่างกายไปเรื่อยๆ จนกว่าขึ้นไปแรงระดับ4สวัสดีครับ ขอผมเข้าไปข้างในได้ไหมครับ โทษที ถ้าไม่ใช่คนของสถาบันก็เข้าไปไม่ได้หรอกนะ ถ้าจะมาหาคนแล้วก็ไปลงทะเบียนไว้ที่ตรงนั้นก่อนนะ แบบนี้มันดีแล้วเหรอที่มาหาแบบนี้ ถ้าเกิดมีคนออกมาแล้วเราบอกมาขอท้าสู้ล่ะ มาตามหาฉันเหรอ สวัสดีครับ ผมมาที่นี่เพื่ออยากที่จะมาท้าสู้กับคุณนะครับ ไม่ละ ไม่มีไหวพริบเอา สวัสดีครับพี่หวัง เรื่องการท้าแข่งนะ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าจะเอาเป็นทางการหน่อยก็คือส่งคำขอไปที่โรงเรียนตามกฎของจอมยุทธทั่วโลก จากนั้นก็รอตอบกลับจากโรงเรียน ถึงอย่างไรวิธีการนี้ค่อนข้างจะช้า และมีสิทธิ์ที่จะถูกปฏิเสธได้ ถ้านายอยากให้มันเร็วแล้วก็วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือโคตรขนาดนั้นเลย ก็ใช่น่ะสิ ไม่อย่างนั้นจะมีใครเขามายอมการท้าสู้ล่ะ นายแค่ต้องการจะสะสมโมเมนตัมความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่คนอื่นไม่คิดแบบนั้น ตามที่ฉันพูดนะ พวกนั้นไม่ยอมนายง่ายๆหรอก พวกเขาต้องสู้จนสุดตัวเหมือนกัน และนี่จะเป็นตัวสำคัญในการท้าแข่งเลยละเข้าใจไหมครับ ในอนาคตเราคงจะเป็นเหมือนพี่หวังก็ได้ ตะโกนท้าแข่งกับคนอื่นๆเนี่ย ฝานปิงจะโม่โหมาที่นี่เพื่อมาขอท้าสู้กับนักเรียนจอมยุทธระดับ3ยางเหมิน แต่ระดับ3ของยางเหมินน่ะไม่เท่เอาซะเลย ยางเหมินน่ะด้อยกว่าไม่มีที่เปรียบเทียบ เป็นไปไม่ได้หรอกในระดับ3ก็สู้ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอก ให้ตายสิจะเอาใช่ไหม ยางเหมินของเราเต็มไปด้วยเกียรติยศและความรุ่งโรจน์เหมือนจะโกรธมากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย แต่วิธีการของเหล่าหวังก็ใช้ได้ผลจริงๆนั่นแหละเป้ยสองจากหยางเหมินเยาช้าง และระดับ3ขั้นสูงสุดจะขอสู้กับนายเอง เยาช้างกู ฆ่ามันเลยเฮ้อ ฮะ แรงระดับ3ขั้นสูงหรือต่ำกว่านั้น ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมหรอกนะ เพราะงั้นอย่าทำตัวเองต้องอับอายจะดี ฝานปิงเธอบุกเข้ามาที่โรงเรียนของฉันแบบนี้ เตรียมรับผลที่จะตามมาแล้วใช่ไหม ดูเหมือนตัวหัวหน้าจะมาแล้วสินะ ผมอยู่แรงระดับ3แล้วแถมยังไร้เทียมทานอีก ผมไม่กลัวหรอกครับ งั้นก็ดี วีเหลินหลงไปสู้กับเจ้าเด็กนั่นนักทราบ วีเหลินหลงแรง3อันดับสูงสุด ได้อันดับที่46ของรายชื่อแรงอันดับ3นายไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดในหยางเหมินนี่ ยังไงก็ช่าง ถ้านายชนะก็เท่ากับว่านายแข็งแกร่งที่สุดใน หยางเหมินก็แล้วกัน ไม่ใช้อาวุธด้วยเนี่ยนะเฮ้อนี่นายคิดจริงๆหรือว่าตัวเองเป็นจอมยุทธระดับ3ผู้ไร้เทียมทานนะ เด็กจากโม่หัวคนนี้มีพลังปราณมากกว่า 1,000 ความแข็งแกร่งของกระดูกเองก็สูงกว่าระดับ3ขั้นสูงคนอื่นๆทั่วไป ดูเหมือนอาวุธของเขาที่ทำจากโลหะผสมเกรดดี จะช่วยลดความรุนแรงจากหมัด ที่รวมพลังปราณเอาไว้จนสูงสุดนั่นได้แค่นิดเดียวเท่านั้น ผมได้ยินมาว่าฟานปิงใช้ดาบกระสุนเลือดได้ดี แต่ตอนนี้เขากลับเลือกที่จะทิ้งอาวุธตัวเอง และเปลี่ยนมาสู้ด้วยหมัดแทนแบบนี้ คงจะเป็นการฝึกแนวการต่อยมวยแบบนั้น เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังของหมัด เพื่อที่จะก้าวขึ้นไปอยู่แรงระดับ3ขั้นสูง หมัดของเขาก็หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ คงจะฝึกมาได้ไม่นาน แต่มาท้าแข่งตอนนี้คงจะเร็วไปหน่อยละนะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังปราณตอนที่ปล่อยหมัดออกไปมันไม่มากพอ วีเหลียนหลงหมอนี่สามารถรวบรวมพลังหมัดกับหอกเป็นหนึ่งเดียวกันได้แถมยังทำได้สมบูรณ์แบบด้วย บางทีเราอาจจะจับเทคนิคการไหลเวียนพลังปราณของเขาได้ อาจจะรวมถึงการรวบรวมพลังและการเปลี่ยนรูปแบบของมันได้ก็ได้ ถ้าไม่สู้ก็ไม่เห็น แต่ฝั่งตรงข้ามแข็งแกร่งเกินไป ไม่มีโอกาสให้สังเกตเลย แรงระดับ3อันดับที่9มีดีแค่นี้เองเหรอ ควบผมพูดไปแค่นั้นแหละ ฝานปิงไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้แล้วนะ ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วที่ผู้แข็งแกร่งมักจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเท่าไหร่ หมอนั่นโดนปีเลือนหลงกดดันทุกทิศทาง แต่ยังมีหน้ามาบอกว่าตัวเองไร้เทียมทานอีก มันไม่มีใครเขาทำกันหรอกนะ ไม่เลยฝีมือเราไม่ได้เหนือกว่าเลย กลับกันแล้วฝานปิงกลับค่อยๆเรียนรู้วิธีควบคุมพลังได้ภายในเวลาสั้นๆ เห็นชัดแจ๋วเลยวิธีการส่งแรงและการควบคุมพลังปราณ เจ้าเด็กนี่ฉลาดจริงๆ ดูท่าเหวินหลงคงจะแพ้แล้วล่ะนะ หมัดสายฟ้า ถ้าด้วยพลังปราณของเราในตอนนี้หมัดสายฟ้าก็อาจสามารถสร้างความเสียหายให้กับแกนหลักของพลังของเขาได้ ย่า น้อย นายแพ้แล้ว